ชายคนหนึ่งทุ่มเทดูแลภรรยาที่อัมพาตมานานกว่าห้าปี แต่เพียงแค่กลับไปเอาของที่ลืมไว้ในบ้าน เขากลับพบภาพที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล เสียงหัวเราะเบาๆจากในห้องนอน ร่างของผู้ชายแปลกหน้าข้างภรรยาที่เขารักสุดหัวใจ เกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนั้น ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเสียงหัวเราะนั้น อาจไม่ใช่สิ่งที่ใครคาดคิด และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย มันจะทิ่มแทงลึกกว่าแผลใดๆที่เขาเคยเจอ เสียงลมพัดลอดผ่านหน้าต่างไม้เก่า บ้านเงียบงันมีเพียงเสียงจักจั่นดังระงมอยู่ไกลๆ โต้งเดินช้าๆเข้ามาในลานบ้าน เหงื่อซึมตามขมับหลังจากกลับจากตลาด เขาถือถุงยาไว้ในมือ แสงแดดยามบ่ายสาดเข้ามากระทบฝุ่นในอากาศ กลิ่นยาอ่อนๆผสมกลิ่นเก่าของไม้ ทุกก้าวที่เดินใกล้ประตูห้องนอนหัวใจเขาเต้นแรงขึ้น ห้าปีแล้วที่เขาดูแลเมียที่นอนอัมพาตอยู่เตียงนี้ ห้าปีแห่งความเหนื่อยความหวังและน้ำตา แต่วันนี้เขากลับลืมโทรศัพท์ไว้ในห้อง เลยย้อนกลับมาเอา มือที่จับลูกบิดสั่นน้อยๆ เสียงเอียดของบานประตูทำให้หัวใจแทบหยุด ในห้องแสงลอดผ้าม่านสีซีด ร่างของเมียนอนอยู่บนเตียงแต่ไม่เหมือนเดิม เสียงบางอย่างดังขึ้นเบาๆจากปลายเตียง ต้องหยุดหายใจติดขัด เงาเคลื่อนไหวข้างๆเมียเขา ไม่ใช่เงาของเขาแน่ๆ หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น เขาขยับเข้าใกล้ทีละก้าว เสียงหัวเราะเบาๆดังออกมา เป็นเสียงของผู้ชาย ต้องตัวแข็งมือกำแน่น เขาไม่กล้าเชื่อสายตา ชายคนนั้นกำลังจับมือเมียของเขา สายตาทั้งคู่สบกันด้วยรอยยิ้มบางๆ ต้องยืนมองนิ่ง ทุกอย่างรอบตัวเงียบลง มีเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่ดังจนหูอื้อ เขาไม่รู้ว่าความเจ็บปวดหรือความโกรธคืออะไรที่กำลังแผดเผาในอก เขาก้าวถอยหลังช้าๆ เหงื่อเย็นไหลตามข้างแก้ม ภาพตรงหน้าเริ่มพร่า มือยังถือถุงยาไว้แน่นไม่ปล่อย แล้วทันใดนั้น เสียงหัวใจของโต้งดังรัวในอก เหมือนจะทะลุออกมาพร้อมลมหายใจ ร่างสั่นเทาเขามองผ่านม่านที่ไหวเบาๆ แสงแดดลอดเข้ามาเหมือนมีใครเปิดบาดแผลกลางใจให้เห็นชัด เขาก้มมองถุงยาในมือ ยาที่ตั้งใจซื้อมาให้เมียกินทุกเช้าเย็น ยาที่เขาเก็บเงินจากการทำงานรับจ้างรายวัน เหงื่อทุกหยดที่เคยแลกเพื่อคนที่นอนอยู่บนเตียงนั้น ตอนนี้ทุกอย่างกลับดูไร้ค่า เสียงพูดคุยเบาๆดังลอดออกมา เธอไม่ต้องกลัว เขาไม่รู้หรอก คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลงกลางหัวใจ ต้องรู้ทันทีว่าไม่ได้ฟังผิด เขาขยับเข้าใกล้ประตูอีกนิด เงาของชายคนนั้นเอนตัวเข้าหาเมียเขา หญิงสาวที่เขาเคยอุ้มลงจากเตียงทุกครั้งที่ต้องอาบน้ำ ตอนนี้กลับยิ้มให้ชายอื่นด้วยสายตาอ่อนโยน ต้องกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เสียงหายใจตัวเองดังชัดในความเงียบ ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น อยากจะวิ่งออกไปแต่หัวใจไม่ยอมขยับ กลิ่นในห้องลอยออกมา กลิ่นสบู่กลิ่นเหงื่อกลิ่นอุ่นของร่างกาย กลิ่นที่เขาเคยชินแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คลื่นไส้ เขายืนอยู่นาน มองเงาทั้งสองขยับช้าๆ เสียงหัวเราะแผ่วๆทำให้เลือดในตัวเย็นเฉียบ ทุกภาพในอดีตผุดขึ้นในหัว วันที่เขาป้อนข้าวเธอ วันที่เธอร้องไห้ขอไม่ให้เขาทิ้งไป วันที่เขาสัญญาว่าจะอยู่จนวันสุดท้าย ตอนนี้คำสัญญานั้นกลายเป็นเถ้าถ่าน มือของโต้งเริ่มสั่นแรง เขากำถุงยาแน่นจนยาข้างในแตกเสียงดังแกรก สายตาจับจ้องไปที่ประตู แต่อีกใจหนึ่งกลับร้องบอกให้ถอย ลมหายใจสั้นถี่ ความโกรธความเจ็บความงงปนกันจนแยกไม่ออก เขาเดินถอยหลังออกมาช้าๆ แต่พื้นไม้กลับส่งเสียงเอียด เสียงในห้องเงียบลงทันที ชายคนนั้นชะงัก ต้องหยุดนิ่งเหมือนรูปปั้น สายตาทั้งสองคู่หันมาทางประตูพร้อมกัน ประตูเปิดออกช้าๆ แสงแดดจากข้างนอกสาดเข้ามาเต็มแรง ต้องยืนอยู่ตรงนั้น เงาของเขาทาบลงบนพื้นไม้ระหว่างทั้งสองคน พวกมึงทำอะไรกัน เสียงของเขาแผ่วแต่เต็มไปด้วยแรงสะท้อน หญิงสาวหน้าเสียพยายามขยับตัว แต่ขาอ่อนแรงขยับไม่ได้ ชายคนนั้นลุกพรวดขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความตกใจ พี่โต้งผมผมแค่ โต้งไม่รอฟัง เขาปาเศษถุงยาในมือใส่ผนัง เสียงซองยาแตกกระจายทั่วพื้น เสียงนั้นดังสะท้อนในห้องเล็กๆ เหมือนเสียงหัวใจแตกสลายของเขาเอง เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บ ทุกลมหายใจเหมือนจะเผาอกให้มอดไหม้ เขามองหน้าผู้หญิงที่เขารักที่สุดในชีวิต น้ำตาคลอในดวงตาแต่ยังไม่ไหล นี่คือสิ่งที่เธอตอบแทนฉันเหรอ เสียงแผ่วสั่นจนแทบไม่ออกเสียง หญิงสาวหลบตาน้ำตาเริ่มไหล แต่ไม่มีคำใดจะพูดออกมาได้ ต้องยืนนิ่ง โลกทั้งใบหมุนช้า เสียงนาฬิกาเก่าในห้องเริ่มดังขึ้น ติ๊กติ๊กติ๊ก แต่ในหัวเขามีเพียงเสียงเดียวที่ดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงถามในใจว่าทำไมต้องเป็นเขา ทำไมต้องวันนี้ ต้องยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ดวงตาเบิกโพลงแต่เหมือนมองไม่เห็นอะไร ในหัวเต็มไปด้วยภาพย้อนกลับ วันที่เขาอุ้มเธอลงจากเตียง วันที่เธอยังยิ้มได้แม้พูดไม่ชัด วันที่เขาเช็ดน้ำตาให้เธอแล้วบอกว่า ไม่ต้องกลัวนะฉันจะไม่ไปไหน แต่ตอนนี้ เธอกลับมองเขาด้วยแววตาแปลกหน้า เต็มไปด้วยความกลัวไม่ใช่ความรัก เหมือนคนที่เขารู้จักได้ตายไปตั้งนานแล้ว ต้องเดินเข้าไปช้าๆ ทุกก้าวเหมือนฝ่าเปลวไฟ เสียงไม้ใต้เท้าดังกรอบแกรบ กลิ่นฝุ่นกลิ่นเหงื่อกลิ่นยา ลอยปนกันในอากาศหนักอึ้ง ชายคนนั้นถอยหลัง เหงื่อไหลตามขมับใบหน้าซีด ต้องไม่พูดอะไร เพียงมองด้วยสายตาที่นิ่งจนเย็นชา เขายกมือขึ้น ชี้ไปที่ประตู ออกไป เสียงเรียบแต่แฝงแรงกดดันมหาศาล ชายคนนั้นลังเล หันมองหญิงสาวที่ยังนอนน้ำตาคลอ ก่อนจะก้มหน้าเดินผ่านโต้งออกไปอย่างช้าๆ เสียงฝีเท้าเบาๆของเขาหายลับไปกับเสียงลม ต้องยืนนิ่งอีกครั้ง ห้องกลับมาเงียบเหมือนเดิม แต่ความเงียบครั้งนี้ต่างออกไป มันหนาแน่นเหมือนกำลังบีบรัดหัวใจ หญิงสาวเอื้อมมือมาหา เสียงเบาๆสั่นพร่า ฉันขอโทษ ต้องมองมือคู่นั้น มือที่เขาเคยจับไว้แน่นทุกคืน มือที่เคยอุ่นตอนนี้กลับเย็นเฉียบ เขาไม่ตอบ เพียงหันไปมองหน้าต่างที่แสงเริ่มจาง ลมหอบเข้ามาทำให้ผ้าม่านไหวเบาๆ ภาพในหัวเขาเริ่มหมุนวน คำถามเดิมผุดขึ้นอีกครั้ง ทำไมต้องเป็นเธอ ต้องเดินไปที่มุมห้อง มองดูรูปถ่ายเก่าที่แขวนอยู่บนผนัง รูปคู่ของเขากับเธอในวันที่แต่งงาน รอยยิ้มในรูปดูจริงใจ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นภาพหลอกตา เขายื่นมือไปแตะกรอบรูป ฝุ่นติดปลายนิ้ว ความเย็นของกระจกทำให้เขารู้สึกเหมือนสัมผัสอดีต เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก แต่ยิ่งหายใจกลิ่นความทรงจำก็ยิ่งแรง หญิงสาวพูดอีกครั้งเสียงแผ่วเหมือนจะขาดห่วง ฉันไม่ได้ตั้งใจ ต้องหัวเราะในลำคอเบาๆ เสียงหัวเราะแห้งๆเหมือนคนหมดแรง ไม่ได้ตั้งใจแต่ก็ทำ คำตอบนั้นเหมือนสะกดทุกเสียงให้หยุด แม้แต่เสียงลมก็เงียบไป หญิงสาวสะอื้น น้ำตาไหลลงข้างแก้ม แต่ต้องไม่หันกลับไปมอง เขาเดินไปที่ประตู มือแตะลูกบิด มองออกไปนอกบ้าน ท้องฟ้ายามเย็นเริ่มเปลี่ยนสี เสียงหมาเห่าจากไกลๆ เสียงชีวิตยังคงดำเนินต่อ แต่ในใจของเขากลับว่างเปล่า เขาอยากตะโกนอยากร้องอยากถามฟ้า แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ทุกอย่างขมขื่นจนไม่มีคำพูดใดจะพอ ขณะที่เขาก้าวออกไป หญิงสาวร้องเรียกชื่อเขา เสียงนั้นสั่นไหวเต็มไปด้วยความกลัว แต่โต้งไม่หันกลับมา เพราะเขารู้ ว่าถ้าได้เห็นน้ำตาเธออีกครั้ง หัวใจที่แตกอยู่แล้วคงจะพังจนไม่มีวันกลับคืน เขาเดินออกจากบ้าน แสงสุดท้ายของวันตกกระทบหลัง เงาของเขายาวทอดไปบนพื้นดินแห้ง แต่ในแสงนั้น ยังมีประกายเล็กๆของสิ่งที่ยังไม่มอด บางอย่างในใจเขายังไม่จบ บางอย่างที่ยังรอคำตอบอยู่ในความมืดข้างหน้า ต้องเดินไปตามทางดินแคบๆ ฝุ่นลอยขึ้นตามฝ่าเท้า ลมยามค่ำพัดแรงจนเสื้อที่ขาดตรงปลายแขนปลิวเบาๆ เขาไม่รู้จะไปไหน เพียงเดินให้ไกลออกจากบ้านนั้นให้ได้มากที่สุด กลิ่นหญ้าแห้งกลิ่นควันไฟจากบ้านข้างทาง กลิ่นที่เคยคุ้นแต่ตอนนี้กลับรู้สึกแปลก ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนโลกใหม่ โลกที่ไม่มีเธอไม่มีคำว่าเราอีกต่อไป ต้องหยุดยืนที่สะพานไม้เก่า ข้างล่างเป็นลำคลองเล็กๆน้ำไหลเอื่อย แสงไฟจากบ้านไกลๆสะท้อนบนผิวน้ำระยิบระยับ เขามองภาพนั้นอยู่นาน หัวใจเต้นช้าๆหนักแน่นเหมือนถูกกดไว้ด้วยก้อนหิน เสียงจักจั่นเริ่มเงียบ มีเพียงเสียงลมหวิวๆผ่านต้นไผ่ ต้องยกมือแตะราวสะพาน มือสักหยาบเต็มไปด้วยรอยแผลจากการทำงาน เขานึกถึงวันที่อุ้มเธอขึ้นรถพยาบาลครั้งแรก เสียงหมอบอกว่าเธอจะเดินไม่ได้อีกแล้ว เขาเคยร้องไห้ตรงนี้ตรงสะพานเดียวกันนี้ เขาหลับตา เสียงน้ำกระทบฝั่งดังเป็นจังหวะ หัวใจอยากจะลืมทุกอย่างแต่สมองกลับย้ำซ้ำๆ ภาพในห้องยังชัดเจน รอยยิ้มของเธอมือของชายคนนั้น ต้องกัดฟันแน่น คิ้วขมวดจนรอยเหี่ยวย่นลึกขึ้น ทำไมต้องทรยศกันแบบนี้เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่พอพูดออกมาน้ำตาก็ไหลทันที เขานั่งลงริมสะพาน หัวเข่าชันขึ้นมือวางบนหัว หายใจแรงเหมือนจะขาดอากาศ ทุกอย่างที่แบกไว้ตลอดห้าปีถาโถมเข้ามาในคราวเดียว ความเหนื่อยความเสียสละความหวังเล็กๆที่เคยมี มันแตกสลายไปพร้อมกับภาพนั้น เขานั่งอยู่นานจนแสงไฟจากหมู่บ้านเริ่มดับ มีเพียงแสงจันทร์อ่อนๆส่องบนผิวน้ำ ในความเงียบเสียงฝีเท้าคนดังขึ้นด้านหลัง ต้องหันไป เห็นร่างหญิงชราในผ้าถุงถือไม้เท้าเดินมาอย่างช้าๆ เป็นป้าลำดวนบ้านอยู่ถัดไปท้ายหมู่บ้าน อ้าวต้องเองมานั่งทำไมตรงนี้ดึกๆ เสียงของเธอนุ่มแต่แฝงความเป็นห่วง ต้องพยายามยิ้ม แต่ริมฝีปากกลับสั่นผมแค่เหนื่อยครับป้า ป้าลำดวนมองหน้าเขาเงียบ เห็นดวงตาแดงๆที่เต็มไปด้วยอะไรบางอย่าง เธอถอนหายใจยาว ชีวิตคนมันก็แบบนี้แหละลูกไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอดไป คำพูดนั้นเหมือนคมมีดอีกเล่มที่แทงเข้าในอก โต้งพยักหน้าช้าๆ แต่ในใจกลับวุ่นวาย เขาอยากลืมเธอแต่ทำไม่ได้ อยากเกลียดแต่ก็ยังรัก ป้า เขาเอ่ยเสียงเบา ถ้าคนที่เรารักทำให้เราเจ็บที่สุด เราควรทำยังไงดีครับ หญิงชรามองเขานิ่ง แสงจันทร์ส่องกระทบใบหน้าเหี่ยวย่นของเธอ เอ็งไม่ต้องรีบตอบหรอกลูก เธอกล่าว บางทีความเจ็บต้องปล่อยให้มันอยู่กับเราไปก่อน จนกว่าหัวใจจะยอมรับได้เอง ต้องฟังแล้วเงียบ น้ำตาเริ่มคลออีกครั้ง ป้าลำดวนเดินจากไปช้าๆ เสียงไม้เท้ากระทบพื้นดังห่างออกไปเรื่อยๆ เหลือเพียงโต้งนั่งอยู่คนเดียวกับความคิด เขาเงยหน้ามองฟ้า ดาวกระพริบอยู่เหนือหัว เขารู้สึกได้ถึงลมเย็นที่พัดผ่านใบหน้า ในหัวเสียงเธอยังดังอยู่ เสียงเรียกชื่อเขา เสียงขอโทษ โต้งลุกขึ้นยืน มองไปทางบ้านในเงามืดที่อยู่ไกลออกไป หัวใจสั่นอีกครั้ง เขาไม่รู้ว่าควรกลับไปหรือไม่ แต่บางอย่างในใจยังดึงให้เขาเดินกลับไปทางเดิม เท้าเริ่มก้าวช้าๆ ลมหายใจถี่ ทุกก้าวที่เดินเข้าใกล้บ้าน ความทรงจำยิ่งไหลย้อนกลับมาแรงขึ้น เงาของบ้านไม้หลังนั้นเริ่มชัดในแสงจันทร์ หน้าต่างห้องยังเปิดไว้ ผ้าม่านปลิวเบาๆเหมือนรอใครบางคน ต้องหยุดอยู่ตรงรั้ว หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด เขามองเข้าไปในบ้านเงียบๆ ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่บางสิ่งเปลี่ยนไปตลอดกาล ต้องยืนอยู่หน้ารั้วบ้าน สายตาจ้องเข้าไปในความมืด เสียงจิ้งหรีดดังระงมอยู่รอบตัว แต่ในหูของเขากลับได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเอง ดังชัดเหมือนกลองที่ตีไม่หยุด เขามองเห็นเงาไฟสลัวจากห้องนอน ไฟที่เขาเปิดไว้ทุกคืนเพื่อให้เธอไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ตอนนี้มันกลับเป็นแสงที่ทำให้เขาเจ็บ เหมือนเตือนให้จำว่าทุกอย่างในบ้านนี้ เคยเป็นรักที่เขารักษาไว้สุดชีวิต ต้องก้าวเท้าเข้าไปช้าๆ เสียงประตูรั้วไม้เอียดเบาๆ ลมเย็นพัดผ่านแผ่นหลัง ทำให้เขาขนลุกทั้งตัว ทุกก้าวที่เดินเข้าใกล้บ้าน เหมือนยิ่งเดินเข้าไปในหลุมความทรงจำ ภาพเธอนอนยิ้มตอนเขาป้อนข้าว เสียงหัวเราะในวันที่เธอฝึกขยับมือได้ เสียงเรียกชื่อเขาในคืนที่เธอฝันร้าย ทุกอย่างชัดเจนจนหัวใจแทบแตก แต่ตอนนี้ เธออยู่ในห้องนั้นกับใครอีกคน ความจริงที่ไม่มีวันลบ ต้องยื่นมือไปแตะลูกบิด เย็นเฉียบจนสะดุ้ง เขาหลับตาสูดหายใจลึก ก่อนจะหมุนเปิดออก เสียงบานประตูดังเบาๆ ภายในห้องมืดเงียบสนิท แสงจากโคมเล็กส่องเพียงข้างเตียง ร่างของหญิงสาวยังนอนอยู่ในผ้าห่ม ใบหน้าเปื้อนคราบน้ำตา ต้องยืนนิ่ง มองเธออยู่นาน ความโกรธเริ่มจางลงเหลือแต่ความว่างเปล่า เหมือนคนที่ถูกขโมยทั้งหัวใจไปพร้อมกับลมหายใจ เขาเดินไปนั่งที่ขอบเตียง เสียงไม้ลั่นเบาๆใต้ตัว มือค่อยๆเอื้อมไปหยิบหมอนที่เคยใช้หนุนหัวเธอ สัมผัสนุ่มแต่กลับรู้สึกเย็นชา หญิงสาวลืมตาขึ้นช้าๆ แสงจากโคมสะท้อนในดวงตาแดงช้ำ ต้อง เธอเรียกชื่อเขาแผ่วๆ เสียงนั้นเหมือนจะขาดห้วงกลางอากาศ ต้องมองหน้าเธอ ในใจเต็มไปด้วยคำถาม แต่ไม่มีคำไหนหลุดออกมา เพราะทุกคำมันไม่มีความหมายอีกต่อไป หญิงสาวขยับมือ พยายามจับมือเขาไว้ ฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ น้ำเสียงสั่นราวกับจะร้องไห้อีกครั้ง ต้องหลับตา ลมหายใจช้า เขาไม่ได้ดึงมือกลับแต่ก็ไม่ได้จับไว้ แค่ปล่อยให้เธอแตะเพียงปลายนิ้ว ห้าปี เขาพูดเบาๆ ห้าปีที่ฉันเฝ้าดูแลเธอไม่เคยหนีไปไหน ฉันคิดว่าอย่างน้อยเธอก็คงรู้ว่าฉันรักแค่เธอ น้ำตาเธอเริ่มไหลอีกรอบ เธอพยายามพูดแต่เสียงขาดหาย ต้องหันมามองตรงๆ บอกฉันสิ ทำไม เธอสั่นสะอื้น เสียงเบาเหมือนลมหายใจ ฉันแค่เหงา เหงาจนไม่รู้จะอยู่ยังไงอีกต่อไป ทุกวันฉันเห็นเธอเหนื่อยเห็นเธอร้องไห้เพราะฉัน ฉันรู้สึกผิดรู้สึกไร้ค่า ต้องฟัง แต่ยิ่งฟังใจยิ่งเจ็บ คำว่าเหงาที่เธอพูดออกมา มันเหมือนแรงผลักให้เขาตกจากที่สูงโดยไม่ทันตั้งตัว เขาลุกขึ้นยืน มองรอบห้อง ภาพของทั้งสองในกรอบรูป ช่อดอกไม้แห้งในแจกัน ถ้วยยาที่เขาเพิ่งซื้อมาวางไว้บนโต๊ะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกที่เคยอบอุ่นหายไปหมดสิ้น เขาเดินไปหยุดที่หน้าต่าง มองออกไปยังความมืด เสียงลมพัดกระทบฝาไม้ เหมือนเสียงหัวใจที่กำลังแตกสลาย บางทีเธออาจต้องการคนที่เดินได้ เสียงเขาแผ่วเหมือนคนหมดแรง แต่ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะเดินออกจากใจฉันไปก่อน หญิงสาวร้องไห้หนัก แต่โต้งไม่หันกลับ เขาเพียงมองท้องฟ้าที่เริ่มมืดสนิท เหมือนใจของเขาในตอนนี้ เงียบไปพักหนึ่ง เขาพูดต่อเบาๆ ฉันไม่โกรธนะ แต่ฉันไม่รู้จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม หญิงสาวพยายามจะพูด แต่เสียงสะอื้นกลืนคำทั้งหมดหายไป ต้องหันกลับมามองอีกครั้ง มองคนที่เขาเคยรักหมดใจ ก่อนจะเดินออกจากห้องไปอย่างช้าๆ ทุกก้าวที่เดินออกมา เหมือนก้าวข้ามชีวิตเดิม เสียงบานประตูปิดเบาๆ ตามมาด้วยความเงียบ ที่ยาวนานจนเหมือนไม่มีวันสิ้นสุด ลมยามค่ำพัดผ่านหลังคาบ้าน เสียงไม้ลั่นดังเอียดอาร์ตเหมือนบ้านกำลังถอนหายใจ ต้องยืนอยู่ตรงเฉลียง เงาร่างของเขาถูกกลืนไปกับความมืด ดวงตาแดงจัดจากการกลั้นน้ำตา มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูด เขามองไปทางทุ่งนาที่อยู่ไกลสุดสายตา แสงจันทร์ส่องลงบนผืนนาแห้งกรัง มีเพียงเสียงกบร้องประสานกับเสียงลม โลกภายนอกยังคงหมุนไป แต่ภายในใจของเขาหยุดนิ่ง ความรู้สึกเหมือนถูกทิ้งกลางทาง กลางถนนที่ยาวไกลจนมองไม่เห็นปลายทาง เขาไม่รู้ว่าควรจะเดินต่อไปหรือหันกลับไป แต่อีกข้างในหัวใจยังคงผูกไว้กับคนที่นอนอยู่ในห้องนั้น ต้องเดินลงจากเฉลียง เท้าเปล่าเหยียบพื้นดินเย็นชื้น เสียงฝีเท้าดังเบาๆเป็นจังหวะ เขาเดินไปยังลานหลังบ้าน ที่เคยเป็นที่ปลูกดอกไม้ของเธอ ตอนนั้นเธอเคยหัวเราะ บอกว่าอยากให้มีดอกไม้ไว้ดูเวลาเหงา แต่ตอนนี้เหลือเพียงต้นแห้งกรอบที่โค้งงอลงตามแรงลม กลีบดอกที่ร่วงหล่นเกลื่อนพื้นเหมือนเศษของความทรงจำ ต้องย่อตัวลง ปลายนิ้วแตะกลีบดอกไม้แห้งเบาๆ เสียงกรอบเบาๆดังขึ้นเมื่อมันแตก เขานิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วน้ำตาก็เริ่มไหลอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว ฉันก็เหงานะ เสียงพึมพำแผ่วเบาในลำคอ แต่ฉันเลือกจะอยู่เพราะเธอ ลมหอบแรงพัดมาอีกครั้ง ทำให้เสื้อผ้าของเขาปลิวไปตามแรงลม กลิ่นอับของฝนที่กำลังจะตกโชยมาแต่ปลายจมูก ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม ฟ้าผ่าระยิบอยู่ไกลๆ ต้องมองขึ้นไปบนฟ้า เม็ดฝนเม็ดแรกตกกระทบแก้ม ไหลปนกับน้ำตาที่ไม่รู้ว่ามาจากฟ้าหรือจากใจ เขาเดินกลับเข้าบ้านอีกครั้ง เปิดตะเกียงน้ำมันตรงมุมห้องครัว แสงส้มสลัวทำให้เงาของเขาโยกไหวบนผนัง เขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้ตัวเก่า ที่เคยซ่อมด้วยมือเธอ บนโต๊ะยังมีถ้วยข้าวที่เธอเคยกินไม่หมด เขาเอื้อมมือไปแตะช้อน นิ่งอยู่แบบนั้นนาน เสียงฝนเริ่มตกหนัก หยาดน้ำกระทบหลังคาเหมือนเสียงกลองในหัวใจ ต้องเงยหน้าขึ้น มองผ่านหน้าต่างไปยังความมืด ไฟในห้องของเธอยังเปิดอยู่ เงาเธอยังเห็นได้ลางๆผ่านม่าน เขามองอยู่นาน ไม่รู้ว่าความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้นคือความเกลียดหรือยังคงเป็นความรัก เขาหลับตา เสียงฝนตกกระหน่ำเหมือนซัดล้างสิ่งที่ติดอยู่ในใจ เขาเริ่มคิดถึงคำพูดของป้าลำดวน บางทีความเจ็บต้องอยู่กับเราไปก่อน จนกว่าหัวใจจะยอมรับได้เอง คำพูดนั้นวนอยู่ในหัวซ้ำแล้วซ้ำอีก เขาเริ่มหายใจลึก เริ่มรู้สึกถึงบางอย่างในอกที่ค่อยๆคคลาย ไม่ใช่การให้อภัย แต่เป็นการยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เสียงเปิดประตูห้องดังขึ้นเบาๆ หญิงสาวนั่งอยู่บนรถเข็น เธอเลื่อนตัวออกมาช้าๆ น้ำตายังเปื้อนหน้า มือจับที่พนักแน่น โต้ง เสียงเธอสั่นเหมือนเด็กที่หลงทางในความมืด อย่าไปเลยนะ โต้งหันมาช้าๆ แสงตะเกียงสะท้อนในดวงตาทั้งคู่ เขาไม่พูด เพียงมองนิ่งๆ ฉันกลัว เธอกล่าวต่อ กลัวว่าเธอจะไม่กลับมาอีก ฉันรู้ว่าฉันผิด แต่เธอคือคนเดียวที่ฉันมี คำพูดนั้นทำให้โต้งนิ่งไป เสียงฝนยังตกไม่หยุด เขาก้มหน้าลง นิ้วมือสั่นเล็กน้อย ลมหายใจขาดเป็นจังหวะ เขาค่อยๆลุกขึ้น เดินเข้าไปใกล้เธอ เสียงฝีเท้าเบาแต่มั่นคง จนเขาหยุดอยู่ตรงหน้า หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมอง ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและความหวัง ต้องมองกลับไป สีหน้าเรียบไม่มีรอยโกรธ มีเพียงความเหนื่อยล้าและเศร้าลึก เขายื่นมือออกไป หญิงสาวตกใจนิดหนึ่ง แต่พอเห็นแววตาเขาเธอก็จับไว้ มือของทั้งคู่เย็นเฉียบ โต้งพูดเบาๆ ฉันไม่รู้จะอยู่ยังไงต่อ แต่ถ้าจะเริ่มใหม่ต้องไม่ใช่แบบเดิม หญิงสาวกลั้นหายใจ เธอพยักหน้าน้ำตาไหลอีก ฉันจะไม่ทำอีก โต้งไม่ได้ตอบ เขามองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนยังตก แต่แสงแรกของฟ้ารุ่งเริ่มฉายจากขอบฟ้า ลมหายใจของเขาเริ่มช้าลง เขายังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้เขายังอยู่ที่นี่ระหว่างความเจ็บ และความหวังเล็กๆที่ยังไม่ดับในใจ เช้าวันใหม่ค่อยๆมาถึง แสงแดดแรกส่องลอดผ่านช่องไม้ เสียงนกร้องจากต้นมะม่วงหลังบ้าน กลิ่นดินหลังฝนหอมอ่อนๆลอยเข้ามาในห้อง ต้องยืนอยู่ตรงหน้าต่าง มองแสงอุ่นที่ค่อยๆทาบลงบนพื้น สายตาเขาไม่ได้แข็งกร้าวเหมือนเมื่อคืน แต่ก็ไม่อ่อนแออีกต่อไป หญิงสาวยังนั่งอยู่บนรถเข็น มองเขาเงียบๆ ไม่มีคำพูดไม่มีเสียงร้อง มีเพียงความเข้าใจบางอย่างที่ลอยอยู่ในอากาศ ต้องหันกลับมามอง เขาเดินเข้าไปหยุดตรงหน้าเธอ ชีวิตมันอาจไม่เหมือนเดิม เขาพูดเสียงเรียบ แต่เรายังมีวันนี้ ถ้าอยากเริ่มใหม่ หญิงสาวน้ำตาคลอ พยักหน้าเบาๆมือที่เคยสั่นค่อยๆเอื้อมมาจับมือเขาไว้ ครั้งนี้ต้องไม่ดึงกลับ เสียงไก่ขันจากท้ายหมู่บ้านดังขึ้น แสงแดดเริ่มสว่างเต็มห้อง เงาที่เคยมืดหม่นค่อยๆจางหาย ต้องพาเธอออกไปนั่งที่เฉลียง สายลมยามเช้าอ่อนโยน กลิ่นหอมของดอกไม้ที่เหลือรอดหลังฝนลอยแตะจมูก เขานั่งลงข้างๆไม่พูดอะไรอีก เพราะบางสิ่งไม่ต้องการคำพูด แค่การอยู่ตรงนั้นด้วยกัน แม้หัวใจจะมีรอยแผล แต่ก็ยังเต้นและยังมีชีวิต กล้องค่อยๆแพนออก เผยให้เห็นทุ่งนากว้างไกล แสงอาทิตย์ทาบลงบนบ้านไม้หลังเล็ก เสียงนกบินผ่านฟ้า ทุกอย่างค่อยๆกลับสู่ความสงบ และในความเงียบนั้น เสียงลมหายใจสองคนยังคงอยู่ เบาแต่อบอุ่น เหมือนคำสัญญาใหม่ที่ไม่ต้องพูดออกมาเลย